เหรียญเสมามหาสมปรารถนาหลวงปู่หมุนสามโค้ดดูตรงไหนวันนี้มาดูกันนะครับ เสมามหาสมปรารถนานะครับตอกสามโค้ดนะครับโค้ดแรกนะครับ เป็นโค้ดอุณโรมนะครับอยู่บริเวณตรงนี้ด้านบนตรงนี้นะฮะ นี่คือโค้ดอุณโลมนะครับ บริเวณสังคตินี่นะฮะเราจะเรียกกันว่าโค้ดเถาะนะครับตอกชัดลึกนะครับ ตอกบริเวณสังคตินะครับหลายองค์ตอกชัดตอกลึกบางองค์ตอกไม่ชัดนะครับ ส่วนบริเวณใต้หน้าแข้งตรงนี้นะครับ จะเป็นโค้ดมีนะครับ วันนี้นำมาให้ได้ชมกันก่อนนะครับเสมาสามโค้ดยอดนิยม เราจะดูสามโค้ดตรงไหนนะครับหลายคนพอเข้าใจแล้วนะครับสภาพแดงๆเดิมๆแบบนี้นะครับเหรียญหลักอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่หมุน เสมามหาสมปรารถนาจะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับวัดทรัพย์ลำไยมาพร้อมกรอบทองนะครับองค์นี้นะครับสภาพแดงๆแบบนี้นะครับพร้อมกรอบแบบนี้เช่าหาเล่นกัน สี่หมื่นสี่พัน บาทครับพร้อมจัดส่งรับประกันพระแท้โทรมาพูดคุยสอบถามต่อรองกันได้ครับ